สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวฉัตรสุดาแจ่มประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่งของเราค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนัทนิชาแก้วไพฑูรย์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้หนูขอนำท่านคณะกรรมการทุกท่าน ไปเยี่ยมชมโรงเรียนของเรากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่คือห้องเรียนแรกของเรานะคะ ห้องน้องอนุบาล 2 และอนุบาล 3 ค่ะ มีคุณครูสัสิประภาเนินคำพาเป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ นี่ห้องเรียนต่อไปของเรานะคะ เป็นห้องของน้องป .1 ค่ะ มีคุณครูกรกนกพินทองเป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ คือห้องน้องป .2 และห้องน้องป .3 ค่ะ มีคุณครูสุรัตน์เสาสิริเป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ นี่ห้องหนูเองค่ะ ห้องชั้นป .4 และป .5 มีคุณครูนาตยามีภูงา เป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ นี่คือห้องเรียนห้องสุดท้ายของเราค่ะ ห้องของพี่ป .6 มีคุณครูคนสวย คุณครูศรีลีลักษณ์สิทธิพล เป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนของเรามีท่านผอ.ฉัตรสุดาแจ่มประโคนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉัตรสุดาแจ่มประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่ง ขอต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน สู่รั้วบ้านแก่งของเราค่ะ
มาดูกันเลยนะคะว่าโรงเรียนของเรามีผลงานอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ สุขาดีมีความสุข สวยไหมคะ ห้องน้ำของโรงเรียนเรา ท่านผอและคุณครูและพวกหนู ช่วยกันวาดภาพเลยนะคะเนี่ย และพวกเราช่วยกันรักษาความสะอาดในห้องน้ำด้วยค่ะ ไปชมผลงานของโรงเรียนเราได้เลยค่ะ ว่าท่านผอ.คุณครูและพวกเรามีผลงานอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ดร.เกียรติทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการกพฐได้กล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมผลงานของนักเรียน ที่ได้รับรางวัลในการสร้างและนำเสนอได้อย่างสร้างสรรค์ พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณแพทย์หญิงกุหลาบจิตมิตรภาพ และคณะกรรมการที่ปรึกษาคณะกรรมการผู้ตัดสินการประกวดทุกระดับ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของโครงการนี้ทุกท่าน ที่ได้มีส่วนในการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานในการขับเคลื่อนกิจกรรม ให้สำเร็จลุล่วง และนำมาสู่การจัดงานมอบรางวัลในครั้งนี้ โดยมีผลงานคลิปวิดีทัศน์ส่งเข้ารับการคัดเลือกจำนวนทั้งสิ้น 167 ทีม และผลการตัดสินรางวัลชมเชยทั้งสิ้นจำนวน 9 รางวัลได้แก่ชื่อผลงานใช้หมองนั่งมาธิใจเย็นได้ด้วยสมาธิ ผ่านการฝึกปฏิบัติเพื่อให้ครูและผู้เรียนมีสมาธิมีสติไปยังสถานศึกษา
ชมเชยที่2ครับ จากสปป.ปราจีนบุรีเขต2บ้านแก่งครับใจเย็นได้ด้วยสมาธิครับ
หนูชื่อปาล์มมักจะโดนเพื่อนแกล้งเสมอ
อารมณ์เสียมาก อย่าไปเล่นกับปาล์มนะพวกเธอ หนูกลัวเป็นโรคซึมเศร้า
และผลการตัดสินกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2โรงเรียนบ้านแก่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต2ชื่อเรื่องภาพยนตร์สั้นเงินไม่น็อก everything ค่ะ
ครับ
เงินก้อนเนี้ยสามารถปลดหนี้สหกรณ์ครูได้เลยนะคะ
ส่วนลิลลี่ก็สอบได้คะแนนสูง มันน่าสงสัยมาก
แบบนี้ไม่ได้การแล้ว แล้วเราทำอะไรบางอย่างนะพัดเนาะ มีอะไรเหรอพัด ถ้านายช่วยเราเราจะให้สตาร์ทนายอาร์ต อะไรเหรอพัด ที่โรงเรียนของเรามีนวัตกรรมที่ชื่อว่า ลูกบ้านแก่งมีคุณธรรมน้อมนำชีวิตด้วยแก่งโมเดลโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติซึ่งพระองค์ท่านได้สืบสานพระราชปณิธานแห่งองค์พระบรมชนกนาถโดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวทางที่จะทำให้มนุษย์สามารถบริหารจัดการความเป็นอยู่ของตัวเองให้มีความสุขอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของความพอประมาณ สมเหตุสมผล และไม่มีความเสี่ยง ใช้หลักคุณธรรมและความรู้เป็นปัจจัยเสริมในการปฏิบัติในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ วันนี้นะคะ
มาเรียนรู้วิธีใช้คำว่า ค่ะ และคำว่า คะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำ 5 สำนวนที่น่าสนใจในภาษาอังกฤษค่ะ มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ
Simon say touch your shoulders. Simon say turn around. Sit down. มีคนยังไงที่จะพัฒนาตัวเองให้รู้สึกมั่นใจเวลาพูดภาษาอังกฤษในครั้งต่อไปค่ะ
โทษของบุหรี่ไฟฟ้า ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็พบกับห้องเรียนของคุณครูนะคะ ห้องโรคมะเร็งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ธรรมดาหรือบุหรี่ไฟฟ้า ก็ล้วนเกิดโทษต่อร่างกายสารพิษจากควันบุหรี่ไปด้วยได้นะคะเด็กๆ
จบไปแล้วนะคะกับผลงานของโรงเรียนบ้านแก่ง ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผอ.ฉัตรสุดา แจ่มประโคนค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ และท่านผู้บริหารทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ